อ่ะตอนนี้ก็ พี่หนูนามาถึงแล้วนะครับ พร้อมด้วยน้องหนุนนะฮะ อ่ะแล้วโนอาล่ะพี่ โนอาอยู่รถนะครับ นี่พี่หนูนามาแล้วนะจ๊ะ
แล้วโนลุงอ่ะ
นะโนลุงอยู่นี่ครับโนลุงนะฮะ
นี่โนอานี่อาไม่ลุง
โนอาไม่ลุงนะฮะ น้องหนุนสงสัยได้กลิ่นเนื้อ หอมมันหอม เย้ายวนใจ อืมหอมเย้ายวน หอมเย้ายวนใจนะพี่หนูนามาถึงแล้วนะฮะนี่นะครับ เรากำลังกินอันนี้นะครับ เนื้อย่างนะครับ
หลับปลาเนี่ย
แล้วก็ปลาเผานะครับข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวเหนียวข้าวเหนียวใหม่ด้วยนะครับร้อนๆแล้วก็นี่ครับลาบนะครับ
เจียวใส่ถั่วเจียว
แล้วก็มี ลาบ ดิบนะครับ
สมมาเลย
แซ่บหลายนะครับ ดูพี่บอกหอมกิน นะฮะ นะครับ เป็นอย่างนอกบาทนี้ครับ
ลาบก้อยปลา
โอ้ นี่ครับ ของแซ่บครับ ลาบปลาส้มนะครับ นะครับครูติวครับ นี่นะครับ โอ้ มีผักน้ำครับ โอ้ผักผัก นี่นะครับ มีผักด้วยนะครับผักผัก โอ้โห นี่นะครับ บาเบียนะครับ ตั้งกล้องไว้แล้วก็นี่ครับ ยังสัญญาสัญญาณบอดีอีกแล้วบ่ครับ อ๋อ บาเบียต้องซื้อซิมอีกซิมหนึ่งไว้เลยครับ
มีมีซิม พ่อเลย
อืม แถวบ้านบาเบียต้องเป็นทูครับ เราต้องมีอีกซิมหนึ่งไว้นะครับ
ปลา ไปกินก่อนเลย
แซ่บหลายครับ อร่อยครับ อร่อย
ก็เห็ดคลิปกันด้วย
อืม
ไปจะไล่สดบ่ได้เฮ็ดคลิป
แล้วบ่ฮู้ตัว แล้วบ่แจ้งมาได้ไอ้ที่นัดเพิ่นว่า
ครับดีกันแล้วก็
ที่นัดเพิ่นมา แต่ว่าเฮานอนเด้เฮาบ่ได้ว่ากินตอนแรกนะเฮานอนนั่งคุยกัน
อันนี้ลองจิ้มดูนะครับ แจ่วขม
อาหารเช้านะครับ
อืมมีต้มปลาด้วยนะครับ อืม
เดี๋ยวมันไม่
กับข้าวเยอะมากเลยนะครับ
ต้มปลา
โอ้ มีหมักพริกด้วยคุณติ๋วเอามาให้
ลาบเนื้อ
อืม
ลาบปลาแบบสุกโอ้โห นี่ กับแก้มกับลาบ ร้านบ้านเท่ากับมากินเป็น
โอ้พอเป็นเอาน้ำจิ้มมาให้ ขอบคุณน้ำจิ้มปลานะครับ
ใส่อันนี้ได้นะคะ
โน่น
ครับผมโอ้นี่เนาะ รายการครับ
คุณพ่อ
นี่นะฮะ
เบียร์
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
คือคือนะครับ คือคือนะครับนี่ครับมัน
คือเสียให้พ่อพ่อหอมนอนนี่ขนมขึ้นนี่เนาะ
อ่า
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
ใส่ไปหาแม่มา
ไทยทั้งต่าง
ครับผม
ผู้เดียว
ประเทศเลย ท่านที่ชมอยู่ตรง
<laughs>
นะครับเราบ่มา
นี้นะครับ
ครับ
จ่อยเว้ยเพิ่นยากเพิ่นกินบ่ได้
เอ่อที่เยอรมันก็มีที่อังกฤษก็มี
เอาแต่เดี๋ยวนอนนี่เนาะเนาะ
อืม
ขอบคุณมากนะครับ
บรรยากาศ
อืม
ขอบคุณทุกกำลังใจเมื่อคืนนี้วันเกิด
เออเมื่อคืนวันเกิด
อืม
วันเกิด
วันนี้วันแห่งความรักพอดีครับ
อืม ดีมากเลยให้ของขวัญพ่อด้วยนะครับ
คุณแม่แม่แม่บอกเยอะ
อืม ขอบคุณคุณติ๋วด้วยนะครับ ดูแลนี่ครับ ต้มปลานะครับ
ขึ้นจันต่ำนอนนี่บอก
อาหารน่ากินมากครับ
อ่าครับ
ที่ห้า
แต่ว่าเขานอนได้เขาไม่ได้กินเขานอน
นี่นะครับ อร่อยครับอร่อย
นอนคู่กันนี่
ไปเดียวไปเดียว
กับพี่เพชรนอนคู่กันเลย
บอกอ๋อ
เมื่อคืนนี่ไปเดียวฮอดสวิตก็มี
แล้วพ่อบาเบียเป็นอืม
อันพ่อเพิ่นที่ตนเพิ่นก็เลยเอาผ้าห่มจากสวิตเซอร์แลนด์มาห่มให้
อ๋อ อ๋อโอ้ตรงตั้งไก่มาเลยบอก
ไปเที่ยวฮอดสตูลไปเที่ยวฮอดเชียงราย
นู่น อีกช่องหนึ่งก็เพิ่งมาถึงนะครับผม เอา โอ้
แม่มีมีมีเบอร์ล่างพันได้มาละ
ช่องหนูนาก็มานะครับ เพิ่งมาถึง
ตั้งพันเด้
พี่หนูนาก็หลงทางเนาะอดิศรเมื่อเช้าก็ ไปปัก จี พี เอส นะครับ ตามบาเบียปักให้ก็ไปหาที่บ้านที่นอนนะครับ
ย่างเขาเรียกเขาย่าง
ก็ดีแต่เจอบาเบียพอดี <laughs> บาเบียเดินออกมาหานะครับ นะ ตอนแรกว่าจะ
นี่จะเป็น
รอ เออเห็นรถอยู่อะ
อ่ะบรรยากาศ
บรรยากาศก็ดีครับ อากาศหนาวๆเนาะพ่อเนาะพ่อบาหอม
โอ้ดูอะไรน่ากินครับผม
อากาศหนาวเนาะ
เออคล้ายๆจะฝนจะตกเขาว่าพายุจะเข้าด้วยนะ
อยู่นี่ อืม
มาดูบรรยากาศทางโน้นกำลัง เทคอนกรีตกันอยู่นะครับทางโน้น เทปูน แต่ภาษาไทยบเบียด เสาลงหลุม ของแท้ เป็นไงมันบอกแสบบ่ โอ้เมื่อคืนเห็นเบานกร้องเพลงไหม มันร้องเพลงวาเลนไทน์อีกนะมันมีความรัก
บ้านบอกครับ อ๋อ
หนึ่งปีที่ทรมานสิบสี่กุมภาพันธ์
แม่นบอกครับ วันทายโอ้ได้ได้ได้กันครับ
วาเลนไทน์เลย โอ้โห
สุด
ญาติไม่เลย
อ่า
เจ้าของตั้งเพลงแลนมาญาติไม่เลยโอ้
ครับ อ๋อ
มันกำลังมีความรัก
กำลังมีความรัก
กำลังหัวใจเป็นสีชมพู
อื ม เปิดกล้องคุยกับผู้สาวทุกวัน
อืม
อืม ผู้สาวไผล่ะ
บ่ได้อยู่ บ่ได้
<laughs>
บ่ได้ค่อยนั่งคุยกันทั้งอะไรเลยผมแต่เพิ่น
เออ
เพิ่นเพิ่นห้ามกับเอิ้นพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าผมมือเพิ่นมีผู้สาวไปทางอื่นแล้ว
อ๋อ นั่นนั่น นี่แหละคนมีความรักนะครับนะ
เออก็เป็นวันดี
จิตใจก็แบบว่าสีชมพูนะฮะ
เป็นวันดีวันหนึ่งของบ่าวนก
<laughs> พ่อมากินข้าวนำกันครับ
ยากน้ำโทรศัพท์เลย
มานี่พ่อครับ ครับผม
อ้าวทานข้าวด้วยกันนะครับคุณพ่อบาเบียวก็มา
นี่กับข้าวเพียบเลยนะครับ
ข้าวเบียร์โอ้ยมีแต่แนวกินนะ
ตอนนี้ นี่แต่แนวอร่อยนะครับ
เออคุณนะกินใบบัวกัน
เสียบของเสียบ
เออ
ทึ่งปลาทึ่งเนื้อ
นั่นระเบือ
พ่อ
จบแล้วก็มีของหวาน
พ่อเพิ่นอยากได้แนวแก้หนาวว่ะ
เออ
รู้ใจครับเบิร์ดแล้วบอกแนวแก้หนาวนะ
มีอยู่พ่อบ่เอาดอกอันนี้
เราบอกเราบอกเอาเราได้แต่
สูบอะไรจ้ะ
เราได้แต่นั่นเรา
นี่นะครับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆเนาะทานหาร ตามบันบเบียวัน
บอกเอาเอาเลยครับเมื่อกี้นี้
ลง
ขอบคุณหลายๆครับ
เสาเอกเสาโทนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ สั้นนี่แหละ
นี่นะ
บอกอยู่บอก นางร้ายเราบอก
อืม
ตอนนี้เน็ต
โอ
อังไรอังเอก้อังเอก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 ข้าอังเอก
มัน เขาเจ้าใส่หลายครับ
เบานกเรียกนางลายแล้วป่ะ
อังเอกอังเอก
นางเอกนางเอกหายไปไหน
ตามสบายค่ะ
นี่นะครับพี่หนูนานะครับ ใช่ ต้องใช้ทูครับ
ต้องทูใช่ไหม
นี่ ใช่ ดอกมาอยู่ตรงนี้นะครับ
กินปลาไล่ข้า
กินข้าวกันนะฮะ
อยู่แล้วเขาว่า สูบยายางกายมาได้นะครับ เพราะว่าเนื้อเขามันสีบาดมันสีซุปเขาหวาน
มันเป็นอะไรจ้ะ
เขามากินดิบๆไปเลย
นี่ครับ อาหารการกินนะครับหลายครับ
มันเป็นลูกเต๋าเลยเขาเจ้าใช้ระดับลูกเต๋าเลยได้ลูกไฮโลเลยได้
คือคือคือไทยบ้านเขานี่ไปไปงานแต่งอยู่ยาตูนี่อ้าปากว่าทุกคนเลยกินอย่างบ่เป็น
พี่บะหอมแซ่บบ่ แซ่บบ่ อันไหนแซ่บกว่ากันครับ
แซ่บเบิด
มันดิบเบิด
<laughs>
แซ่บเบิดทุกอย่าง
แซ่บหมดทุกอย่าง
โอ้มันจะน่าแซ่บ
มีแต่แนวกินนะครับ หลายครับกับข้าวหลาย
ชอบกินน้ำมันติดตุก
อืม
แดดออก
<laughs>
มันอยู่แซ่บมันอยู่แซ่บเลย
อืม
อยู่ร้อยเอ็ดเขาบกอไฟได้เขาขางัวเนี่ยเขาทุกอย่างเป็นดิบเบิด
นี่นะครับพี่บะหอมกินแซ่บนะครับกับข้าวหลายอย่าง
น้องอินอายุ
กิน
นะครับ
ครับ
ข้าวโค้งผู้ตัว
อัน
ขอบคุณ
แล้วบอก
นี้คือคือเขาได้ไปนะ
สำหรับคลิปนี้นะครับ
เขาต้อยกินข้าวโค้งเลยเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีซอฟแฟมิลี่นุกกี้แฟ
โฮม ย่อม
เขาบอกกินกับเขากับเล็บ
มิลี่ครับผม